ตรงนี้ นั่ง นั่งเฉย เฉยๆ ไม่ต้องขยับ No no stay stay good girl มาตรงนี้ นั่งเฉยๆ นั่งลง เมกะ นั่ง นั่ง นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ ห้ามขยับ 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 ยัง ยัง นั่งลง นั่งลง ห้ามขยับ อย่าขยับนะ อะ อย่าขยับ อยู่กับที่ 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 เห็นไหม เก่งลูก สวัสดีค่ะ วันนี้เจอป้ากินซีเรียลเลยนะ มื้อเช้าอยากกินซีเรียล วันนี้ยายตื่นเร็วมากเลย 8 โมงเช้าก็ตื่นแล้วนะ ก็เลยทำงานเสร็จเร็ว นี่แค่9 โมงครึ่งเอง ก็มานั่งกินอยู่ตรงนี้ละ ปกติแล้วประมาณ 10 โมงครึ่ง 10 โมง 45 ถึงจะได้กินค่ะ ป้า Ann แปลกนะ ชอบกินซีเรียลกับโปรจูสโต เป็นหมูมันก็หมูสามชั้นของอิตาเลียนอะป้ารู้ว่าทางยุโรปจะรู้จักกัน แต่ว่าคนที่อยู่เมืองไทยอะส่วนมากจะไม่รู้จักกัน แต่เท่าที่รู้อร่อยมากเลยป้าชอบมากเลยทีนี้ไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็กินแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าป้าดูอยู่ช่องไหน <laughs> ทุกวันน่ะ คือนั่งกินไปแล้วก็ตอบคอมเมนต์ไปด้วย ตอนนี้กำลังดูของน้องอ้ออยู่ค่ะ
สุดขีดแล้ว
หนาวน่าดู
หาที่อุ่นๆนั่งก่อนค่ะ เอาตรงไหนดีอะนั่งตรงเก้าอี้ตัวนี้แล้วกันเนาะ
ต้องอยู่ตรงนี้แล้วนั่งตากแดด หนาวค่ะ นานๆจะมานั่งตากแดดทีนึงค่ะ ฝนตกพับบนเขาก็เริ่มเขียว ปกติบนเขานี้เขาจะเป็นหินตลอดนะ จะหน้าร้อนนี่จะเห็นแต่เป็นเขาเลยไม่มีต้นไม้เลย มีครั้งหนึ่งแม่ของลุงฉามา แม่บอก โอ้โห เขาที่นี่ไม่มีต้นไม้เลยเนาะ จริงๆค่ะ เขาที่นี่ไม่มีต้นไม้นะคะ มีแต่หินมีแต่ทรายค่ะ นอกจากว่าเราขึ้นไปบนเขาสูงๆก็จะมีต้นสนค่ะ ส่วนมากป้าจะเจอต้นสนนะ ต้นอย่างอื่นไม่เคยเจอ เดี๋ยวป้าจะโชว์ให้ดูเขาตรงนี้ว่ามันเป็นสีเขียวค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ใกล้ๆหน่อย นี่ค่ะ จะเห็นเป็นสีเขียวไม่เอ่ยเขาก็จะเริ่มเป็นสีเขียวขึ้นมาค่ะ จะช่วงที่มีฝนตกเท่านั้นนะคะถึงจะเป็นสีเขียว สงสัยเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำธุระ นั่นไง <laughs> วันนี้ยังไม่ได้เก็บส้มเลยเก็บหน่อยแล้วกันเนาะ วันนี้เอา4ลูกค่ะ ลูกไม่โตนะ ลูกเล็กๆต้นแก้วมังกรที่บ้านป้าก็มาเอาจากที่นี่ไปรู้สึกเขาพันธุ์เดียวกันนะสีแดงเหมือนกัน อันนี้ส้มแบบลูกเล็กค่ะ ส้มแบบลูกเล็กๆแล้วก็หวานด้วย เนี่ยค่ะ ลูกเล็กแล้วก็หวานนะ เนี่ยเก็บ5ลูกพอ พักนี้ป้าไม่ได้มาเดินรอบๆสนามเลยนะเพราะว่าอากาศเย็นร้อนก็ไม่ออกเย็นก็ไม่ออกค่ะ จะไม่กะเราเข้าบ้านละ ไปเข้าบ้าน โอ้ thank you ยายมาเปิดประตูให้ thank you. Ooh, it's warm in here. Could you lock the door for me, please? Lock the door for me, please. Lock the door. Thank you. Now, do you want some kumquat? It's sweet.
I don't like it.
You don't like it? Okay, then I like it. <laughs> 4ลูกแล้วก็นี่ก็5ลูก ล้างจะหน่อยล้างจะหน่อย จะฝ่อหมดแล้วค่ะ แข็งแข็ง จะมีน้ำไหมเนี่ย หวานหวาน เขาก็มีเม็ดนะ เนี่ยค่ะให้ดู หอมหอม ต้องบังยายมาข้างหลังตกใจเลย <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยจริง เดี๋ยวค่อยคั้นอันนี้ ออกมาหามื้อเย็นกินกัน ลุงบอกว่าวันนี้ไปกินไก่ย่างค่ะ ใช่ป่ะ ไปกินไก่เอลโปโยโลโก้
Let me open the window. เห็นหลังคาฮอนด้าปะ Oh my god.
ทำไม
Ice.
อาหารของป้าแอนวันนี้มีสลัดนะคะ อันนี้คือสลัด อันนี้คือแผ่นโตเตียทอดกรอบทำเป็นถ้วย แล้วก็ใส่ผักสลัดใส่น้ำซอสลงไปในนี้ แล้วก็ไก่ย่าง มีไก่ย่างนะคะ ต่อไปก็ข้าว อันนี้คือข้าวเม็กซิกันค่ะ กินกันอิ่มแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย